ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะ ดรบัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
แหมพูดถึงเงินเฟ้อบ้านเรานะ แล้วถ้าไปเทียบกับเงินเฟ้อตุรกีคือไม่คือจังหวะ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยบ้านเราก็เข้าคูหาเลือกตั้งที่ตุรกีเขาก็ไปเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ แต่ว่าของเขาเลือกสองรอบ
ครับ
แต่ดูเงินเฟ้อบ้านเรากับตุรกีนี่โอ้โห ต่างกันฟ้ากับอะไรดีล่ะคะอาจารย์ดรบัณฑิตคะ
ต่างกันเยอะมากเลยครับเพราะว่าของเราเนี่ยผมคิดว่าที่ลงมา
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าสาม เนี่ย มันก็สะท้อนสองสามอย่างนะก็คือช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของราคาน้ำมันราคาพลังงานนะที่ที่ลดลง
ค่ะ ค่ะ
ค่าไฟฟ้าก็เริ่มปรับลงแล้วก็ไอ้จริงๆต้องยอมรับว่าความอ่อนแอของกำลังซื้อก็ก็ก็มีส่วนนะครับจริงๆมันก็เป็นตัวเลขที่ที่ดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเฉพาะถ้าเทียบกับประเทศที่มีปัญหาเงินเฟ้อมากๆตอนนี้แล้วก็ตุรกีนี่ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าเราดูในเดือนพฤษภาที่ของเรา
อืม
ศูนย์จุดห้าสาม เนี่ยของเขาสามสิบเก้าจุดหก
ค่ะ
นะ ก็คือเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบค่ะ
แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาที่ทำให้ค่าครองชีพของคนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากเลยแล้วก็นำมาสู่ปัญหาเรื่องการการเข้าถึง ไอ้ไอ้มาตรฐานการใช้ชีวิตที่ปกตินะ ซึ่งมีมีนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะของคุณของคนในตุรกีตอนเนี้ย
ค่ะ
ที่ราคามันสูงขึ้นมากเนี่ยทำให้การใช้การที่จะมีคุณภาพชีวิตแบบเดิมเนี่ยมันมันทำได้ยากขึ้นนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ที่จะตั้งเป็นข้อสังเกตก็คือว่าประเทศนี้กำลังกำลังมีปัญหาทางเศรษฐกิจมากเหมือนกัน
ค่ะ
คือนอกจากอัตราเงินเฟ้อจะสูงแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีปัญหาเรื่องค่าเงินค่าเงิน เดล่าเขาเนี่ยนะ อ่อนค่าต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ปีปีที่แล้วก็ลดลงไป
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือหนึ่งในสี่แล้ว แล้วก็ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีก็ลดลงไปอีกประมาณประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าไอ้ช่วงเลือกตั้งนี่ก็มีข่าวว่าทางประธานาธิบดีก็
ค่ะ
พยายามที่จะให้ธนาคารกลางเข้าไปช่วยดูแลเรื่องเรื่องค่าเงินที่อ่อนค่าใช่ไหม ก็ก็ก็ใช้ทุนสำรองไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วตัวเลขล่าสุดของทุนสำรองเนี่ยมันก็ลดลงมาเหลือประมาณ หกหมื่น นะ หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งซึ่งดูแล้วมันก็ไม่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 สูง
ค่ะ
พอที่จะที่จะจะสบายใจนะเทียบกับขนาดของประเทศ ตุรกีเนี่ยแต่ที่สำคัญก็มีนักวิเคราะห์ก็เปิดเผยว่าเออที่จริงแล้วมันมีภาระที่ต้องชำระหนี้เป็นเงินตราต่างประเทศ ทั้งของธนาคารกลางแล้วก็ของตัวรัฐบาลเอง
ค่ะ
คือถ้าเอาเอาตัวนี้มาหักลบเงินสำรองที่มีเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะถึงขั้นต่ำมากๆหรือติดลบเนี่ยนะ มันก็เลยทำให้ตลาดก็รู้สึกที่จะคล้ายๆกับว่าอ่อนไหวมากแล้วก็ระวังว่ามันอาจจะเกิดวิกฤตในเศรษฐกิจขึ้นใน งั้นภายภายใต้ภาวะขนาดนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเราจำได้คุณวรวีครั้งที่แล้วเราคุยกันว่ามีสิบเจ็ดประเทศใช่ไหมที่ตอนนี้มีความเสี่ยง ที่จะเกิดวิกฤตเนี่ยอันผมว่าตุรกีนี่ก็เป็นระดับระดับต้นๆอีกประเทศ
ค่ะ สำหรับนี้ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็นี่เป็นที่มานะคะของเศรษฐศาสตร์บัณฑิตที่ดรบัณฑิตชวนคุยในเรื่องของนักการเมืองกับนโยบายเศรษฐกิจเมื่อสักครู่บอกว่าธนาคารกลางเขามองอย่างหนึ่งกับคนที่ชนะได้เป็นประธานาธิบดีอีกยาวนานรวม ยี่สิบห้า ปีนะที่เป็นทั้งนายกทั้งทั้งประธานาธิบดีเนี่ยค่ะแต่ว่าในมุมของดรบัณฑิตนะคะที่เมื่อสักครู่พูดถึงเงินอ่อนค่าแล้วก็มันก็มีผลกับกับทุนสำรองด้วยนะคะคือตอนเนี้ยประเด็นเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเรื่องของทุนสำรองเนี่ยมันมันจะมีผลอย่างไรต้องไปกู้ยืมต้องมาโปะกันยังไงบ้างคะสำหรับตุรกีค่ะ
คือเอ่อจริงๆแล้วถ้าเราไล่กลับไปเนี่ยมันปัญหามันเกิดจากการใช้จ่ายส่วนตัวนะของของของประเทศตุรกี
ค่ะ อืม
ทั้งภาครัฐและเอกชนเลยแล้วพอเราใช้จ่ายมากเราก็จะมีปัญหาสองเรื่องหรือเรื่องเงินเฟ้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับเรื่องการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด เรื่องเงินเฟ้อก็กระทบความเป็นอยู่ของคนใช่ไหมครับเรื่องการขาดดุลก็กระทบฐานะของทุนสำรองระหว่างประเทศ
ค่ะ
แต่นี้ถ้าเราจำได้เนี่ยช่วงประมาณยี่สิบสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อก็เป็นปัญหาของธนาคารกลางทั่วโลกเหมือนกันตุรกีก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหานี้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าแทนที่จะใช้การขึ้นดอกเบี้ยเป็นการแก้ไขปัญหาเหมือนกับธนาคารกลางอื่นๆนะที่เขาทำกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตุรกีเนี่ยโดยโดยการคล้ายๆการแทรกแซงของนักการเมืองนะก็คือตัวประธานาธิบดีเนี่ยแหละ ก็อยากที่จะเห็นอัตราดอกเบี้ยลดลง
ค่ะ
แต่เพราะว่าเขาเชื่อนะเขาเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงเนี่ยมันจะช่วยแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อซึ่งมันตรงข้ามกับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เลยนะ
ค่ะ อืม
แต่เขาก็ยืนยันที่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 จะทำแบบเนี้ยเขาก็ถึงขนาดว่า
อ่าค่ะค่ะ
เอ่อได้ข่าวว่าปลดผู้ว่าการแบงก์ชาติเข้าไปถึงสามคนแล้วมั้ง
โอ้โหค่ะ
เราก็แต่งตั้งแต่งตั้งลูกเขยตัวเองก็เป็นที่ที่ปรึกษาเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อที่จะขับเคลื่อนตัวเนี้ยงั้นทุกเมื่อเราลดยิ่งลดดอกเบี้ยมันก็ยิ่งกระตุ้นการใช้จ่ายถูกไหม
แล้วตั้ง ค่ะ
งั้นผลที่มันออกมาก็คืออัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ดูดีนะประมาณ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นมากเลยยิ่งเดินเจอเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรเนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่พีคมากๆเนี่ย เงินเฟ้อเดือนตุลาเนี่ยเงินเฟ้อเพิ่มไปถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ภาพบอกว่า
อืม อืม
ตอนตอนนี้ก็ลงมาเหลือประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ที่เราคุยกัน
ค่ะ
อันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าเนี่ยตัวนโยบายเศรษฐกิจที่มันที่มันสวนทางมันผิดพลาดเนี่ยมันก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่อนข้างที่จะอ่อนไหว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดเงินทุนไหลออกใช่ไหมแล้วก็ถอนเงินทุนค่าเงินก็ยิ่งอ่อนค่าลง
ค่ะ
และตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ที่
ค่ะ
ที่ตัวทุนสำรองระหว่างประเทศเองก็ลงมาในระดับที่ต่ำมากๆเลยนะอาจจะไม่เพียงพอกับการละภาระที่ที่ต้องมีของภาครัฐเองเนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้ทุกคนก็มองว่า ตัวนโยบายที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่มันมันมันไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ ไม่งั้นประเทศจะเกิดวิกฤตต้องแก้ไข
ค่ะ
พอดีอย่างที่คุณวรวีบอกเลยเขาก็เลือกตั้งพร้อมๆกับเราเลยนะ
ค่ะ ค่ะวันเดียวกันพอดีสิบสี่พฤษภาคมค่ะ
วันเดียวกันเลยแต่ว่าเขาเลือกตั้งต้องเลือกตั้งสองครั้งนะของเราวันที่สิบสี่ก็จบใช่ไหม
ค่ะ
แต่ของเขาเนี่ยวันที่สิบสี่เนี่ยประธานาธิบดียังไม่ได้เสียงเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ห้าสิบค่ะ
ใช่ไหมเขาเริ่มมีการเลือกตั้งรอบสอง ซึ่งการเลือกตั้งรอบสองเนี่ยมันก็เหลือแค่สองคนเองเพราะว่าตัดคนที่คะแนนน้อยๆออกใช่ไหม
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าประธานก็เลือกตั้งสิ้นเดือนพฤษภามั้งประมาณวันที่สาม
ค่ะ
สาม สามสิบเอ็ด ยี่สิบแปดหรือสามสิบเอ็ดเนี่ย ผลปรากฏว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันซึ่งอยู่ในอำนาจมา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ชนะแต่ชนะค่อนข้างจะเฉียดฉิวนะประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ
ห้าสิบสอง ค่ะ
แล้วนี้ตลาดก็เลยมานั่งคิดแต่ว่าโอ้โห
ค่ะ
ไอ้ชัยชนะแบบนี้มันหมายความว่าคนยอมรับนโยบายแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหม
อื
แล้วก็ไอ้การเปลี่ยนนโยบายที่ควรจะต้องทำเนี่ย
ม ค่ะ
จะทำกันไหมกับทีมเศรษฐกิจที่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 จะมาใหม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีความชัดเจน
ค่ะ
และตอนนี้ก็คงจะต้องตามดูกันซึ่งมันจะมีการประชุมเดือนเนี้ย
ค่ะ
เดือนเดือนมิถุนาเนี่ยครั้งแรกประมาณวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยของธนาคารกลางตุตุตุรกีนะ
ตุรกีค่ะ
ว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างนะครับ อันนี้ก็คือประเด็น
โอ้วัดใจ ค่ะก็ลดมาต่อเนื่องคนอื่นเขาขึ้นดอกเบี้ยกันนะคะแต่ทีนี้เชื่อว่าทางดรบัณฑิตเนี่ยหยิบยกเรื่องนี้มาเรื่องนักการเมืองกับนโยบายเศรษฐกิจก็ก็เห็นได้ชัดนะว่าเอโดวันนี่เขาเขามองต่างมุมกับผู้ว่าการธนาคารกลางคนก่อนๆที่ถูกปลดไปนะคะแต่ทีนี้มุมหนึ่งก็คือเขาทำไมถึงเชื่อเหลือเกินกับการลดดอกเบี้ยการการกระตุ้นหรือว่าเขามองระยะสั้นยังไงเขาเขาถึงคิดว่าเออมันมันต้องใช้วิธีนี้กันใช้ดอกเบี้ยต่ำๆนะคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าเขาอยู่ในการเมืองมานานแต่เขาก็คิดว่าเรื่องของการการทำให้เศรษฐกิจขยายตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นใช่ไหมครับ
อืม อืม
เขาก็เลยพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้จ่ายของภาครัฐที่สูงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็โดยการทำให้อัตราดอกเบี้ยลดลง
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเงื่อนไขปกติของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าตอนตอนที่ผ่านมาเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเงื่อนไขนี้มันมันเริ่มจะยากแล้วเพราะว่าดอกเบี้ยอัตราดอกอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเป็นสูงขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็ต้องการ
ค่ะ
ลดเงินเฟ้อลงอย่างที่อเมริกาเขาบอกว่าถ้าเผื่อเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยเศรษฐกิจคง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 จะโตแบบยั่งยืนยาก แต่ว่าท่านท่านประธานาธิบดีเนี่ยท่านก็ยังยึดอยู่ว่ามันจะต้องลงก็เลยพยายามที่จะผลักดันนโยบายนี้แต่ที่สำคัญก็คือถ้าเราตามข่าวเนี่ยในช่วงที่เขาหาเสียงเนี่ยนะ เมื่อเมื่อเมื่อเดือนเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยตัวประธานาธิบดี
ค่ะ
แอร์โดอันเนี่ยก็ยังบอกเลยนะ ว่าจะยืนนโยบายอัตราดอกเบี้ยลดเนี่ยลดต่ำเนี่ยต่อไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
ถึงแม้ที่คนก็รู้สึกว่ามันก็เลยทำให้ไอ้ความคิดทางด้านนโยบายเศรษฐกิจในตุรกีตอนนี้แบ่งเป็นสองข้าง ข้างหนึ่งก็คือยืนหยัดกับประธานาธิบดีใช่ไหมเพราะคิดว่าถ้ามัน
ค่ะ
work คือมีอัตราการขยายตัวที่สูงเนี่ยก็ไม่ต้องไปแก้มันใช่ไหมครับแต่อีกด้านหนึ่งที่ดูแล้วว่าอย่างนี้ไปไม่รอดแน่นอนเงินเฟ้อก็สูงการขาดดุลก็เยอะแล้วก็ทุนสำรองตอนนี้ก็ต่ำมากๆเนี่ยก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย
ค่ะ
แต่พอท่านได้อยู่ในตำแหน่งต่อเนี่ยคนก็หวังว่าการแก้ไขนโยบายเนี่ยมันมันจะมาไหมก็เลยยิ่งห่วงเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจมากขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะทีนี้อ่ามุมหนึ่งก็คือนักการเมืองอะสมมุติว่าประธานาธิบดีเขาเขาเชื่อแบบนั้นหรือว่าเขามองสั้นๆน่ะนะคะว่าเออจะกระตุ้นแบบนี้แต่ว่าแหมมันอาจจะเป็นบทเรียนไหมคะคือยิ่งอยู่นานอย่างทางเอ่อเอโดอันเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองจะปรับปรุงจะแก้ไขไหมแล้วมันควรจะเป็นบทเรียนให้กับผู้นำหรือว่านักการเมืองอื่นๆคนอื่นๆในชาติอื่นๆยังไงบ้างนะคะ
ผมคิดว่ายังไม่มีอยู่สองสามเรื่องนะที่มันเป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
ก็คือเราต้องยอมรับเลยว่านักการเมืองเนี่ยเขาจะมองสั้น
ค่ะ
เขาจะไม่มองระยะยาวเขาจะมองแค่ว่าจะชนะจะหาเสียงจะชนะยังไงเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลัก
ค่ะ นโยบาย
ถึงแม้ว่ารู้ว่าไอ้การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะมีความเสี่ยงทั้งต่อฐานะการคลังนะ
อ่ะ
แล้วแล้วก็ต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยแต่เขาก็คงจะคงจะยืนเพราะว่ามันเป็นนโยบายที่คล้ายๆกับว่าพูดไปเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ
ค่ะ
ได้รับเสียงสนับสนุนในแง่ของคนที่อยากที่จะมีรายได้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นบ้านเราก็ติดติดเชื้อแบบนี้นะ
ค่ะ
นักการเมือง
อ่า
ก็กระตุ้นเราเรียกกันว่าเป็นประชานิยมใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คืออันนึงคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองมันก็สะท้อนนะว่าถ้าเกิดเราทำนโยบายที่มันไม่ไปด้วยกับหลักเศรษฐศาสตร์นะหรือทฤษฎีเศรษฐศาสตร์
อืม
มันมันยืนต่อยาก
ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้ไอ้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ตรงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
อืม ค่ะ
เช่นว่าไปลดดอกเบี้ยในช่วงเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันก็ทำได้ว่าคุณมีอำนาจเนี่ยแต่ว่าเงินเฟ้อมันก็ขึ้นไป
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้คุณอยู่ได้ไหมอันนี้ก็คืออีกประเด็น
ค่ะ
ส่วนอันที่สามที่ผมคิดว่าสำคัญนั่นคือว่านักการเมืองส่วนใหญ่เวลาทำอะไรแล้วมันต้อง
ค่ะ
reverse นโยบายเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ เราสังเกตบ้านเราก็เหมือนกันนะเวลาทำนโยบายอะไรไปแล้วบอกว่าที่ทำไปแล้วมันผิดนี่นะเขาขอปรับผมคิดว่า
ค่ะ
ในวิสัยของนักการเมืองเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากเลยจะรอจนนาทีสุดท้าย <laughs> ส่วนใหญ่ จนกระทั่งมันไม่มีไม่มี
ค่ะ
option อื่นแล้วเนี่ยแต่มันก็คงจะสายเกินไปใช่ไหมครับปัญหามันก็จะเกิดขึ้นตาม เพียงดูอย่างล่าสุดใกล้ๆบ้านเราก็อย่างกรณีของศรีลังกาจำได้ไหม
ค่ะ
คล้ายๆกันนะที่ใช้จ่ายเกินตัวเกิดปัญหาขึ้นมา
อืม
จนกระทั่งประชาชนในประเทศขาดแคลนอาหารขาดแคลนเงินตราต่างประเทศที่ที่จะซื้อยาซื้ออาหารเข้ามา ก็ต้องเข้าโปรแกรม ไอ เอ็มเอฟ
ค่ะ
ในในที่สุดอันนี้ก็คล้ายๆกัน
อืม
ของตุรกีนี่เราก็คงจะต้องมาดูในลักษณะนั้นเนี่ยว่าจะไปต่อได้ไหมจะเปลี่ยนนโยบายไหม
ค่ะ
ถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องคล้ายๆกับช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่ที่ประเด็นก็คือว่าประธานาธิบดีคนนี้ก็เก่งนะในแง่ของการ <laughs> การเป็นนักการเมืองระหว่างประเทศ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าตุรกีนี่ถือว่าเป็นตำแหน่งพื้นที่ในภูมิศาสตร์ที่ที่เป็นหลักเลยนะ
นาโต้ค่ะ
ของของของทั้งของทั่วโลกเลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาที่จะมีเพื่อนเยอะเลยที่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 จะให้ความช่วยเหลือ
เอเชียและยุโรปค่ะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้รับเงินสนับสนุนในแง่ของเงินกู้นะจากประเทศในตะวันออกกลางใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างของรัสเซียเนี่ยเขาก็ได้รับสนับสนุนในแง่ของการซื้อน้ำมันราคาที่ถูก
ค่ะ
อย่างนั้นผมคิดว่าถ้าเขามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายของคนที่อยากช่วยเยอะเพราะในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเขาเขาอยู่ในจุดที่ที่ได้เปรียบทุกคนอยากจะได้เขาเป็นเพื่อน
ค่ะ อืม
พูดง่ายๆจริงๆแล้วตัวนโยบายที่ผิดเนี่ยถ้ามันไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ปัญหามันยังไม่ไปไหนไอ้การที่เรามีเงินใหม่เข้ามาโดยวิธีการต่างๆนี่ก็อาจจะจุนเจือได้เป็นครั้งเป็นคราวนะ ยืดไปอีกสักหกเดือนสักสามเดือนแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็มาอยู่ที่ว่านโยบายมันมันไปไม่ได้
อืม ระยะยาว ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องตามดูครับ
ค่ะ ค่ะพอเงินสำรองของตุรกีเขาลงลดลดอย่างเงี้ยค่ะดรบัณฑิตมันต้องกังวลไหมคะไอ้จะผิดน้องผิดนัดหรือว่าจะจะจะกู้มาพอไหมถึงแม้ว่าจะมีมีประเทศเยอะนะเป็นอยู่ในหลายองค์การอยู่นะคะของตุรกีคือทั้งยุโรปทั้งทั้งของนาโต้ค่ะ
ใช่ใช่ คือแต่ส่วนหนึ่งที่คือเขามีตัวเลขตัวเลข headline เนี่ยประมาณหกสิบหกประมาณหกหมื่นล้านเหรียญครับ แต่ว่าที่ผ่านมาส่วนหนึ่งมันก็เป็นเงินฝากของเงินที่คนที่เขาคนที่เขาช่วยประเทศที่ช่วยเหลืออยู่เนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
เอาเงินดอลลาร์มาฝากไว้ใช่ไหมดอลลาร์มาฝากไว้กับประเทศเขาก็ถือว่าเป็นทุนสำรองเยอะ
ค่ะ พยุงค่าเงินเลให้ค่ะ
ใช่แต่ดอลลาร์เหล่านี้ก็มีภาระที่ต้องชำระคืนใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สิ่งที่ปลอดภาระ
ค่ะ
งั้นถ้าเราเอาภาระเหล่านี้มาบวกเข้าเนี่ยไอ้ตัวที่มันฟรีจริงๆที่มันจะใช้ได้จริงๆมันก็เหลือน้อย แต่นี้ถ้าถ้ามันเหลือน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ความสามารถในการ
ค่ะ
ในการนำเข้าสินค้าในการชำระหนี้ในการอะไรของคนในตุรกีเนี่ยก็อาจจะมีข้อข้อจำกัดมากขึ้น อันนี้ก็คือความเสี่ยง
ค่ะ
ทั้งส่วนใหญ่ถ้ามาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการระดมนะครับการเปลี่ยนนโยบายแล้วก็ระดมเงินช่วยเหลือมา
ค่ะ
หลายประเทศที่เข้าโครงการ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ก็มาถึงจุดนี้ที่ว่าต้องการจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาโดยการเปลี่ยนนโยบายนะครับแล้วก็มีเงินช่วยเหลือเข้ามาผมคิดว่าของของของตุรกีก็คงจะต้องเจอต้องต้องเจอปัญหาเนี้ยแล้วว่าขึ้นอยู่ว่าจะตัดสินใจยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้เชื่อมโยงแบบอ้อมๆไม่ตรงซะทีเดียวนะคะคือนอกเหนือจากเราควรจะเรียนรู้จากบทเรียนของบรรดานักการเมืองที่เขามองสั้นนะคะและไปส่งผลกับเศรษฐกิจในประเทศแต่ในฐานะคนออกมาใช้เสียงเนี่ยนะคะคือตอนฟังบรรดาพรรคการเมืองต่างๆนักการเมืองต่างๆเขาก็สัญญาว่าเออค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นต้องมีเงินนู่นนี่นั่นมาให้ แล้วพอไปเป็นรัฐบาลสักพักเขาก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวขอเวลาขยายไปหรือว่าทำไม่ได้เพราะว่านักเศรษฐศาสตร์ก็เตือนอยู่แล้วว่าในทางการเงินเนี่ยมันหาเงินมาทำโครงการอย่างที่คุณหาเสียงไว้ไม่ได้ คนที่เป็นคนเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์อย่างเราเนี่ยเราควรจะมีบทเรียนอะไรบ้างหรือเปล่าคะดรบัณฑิต
ก็คือผมคิดว่าถ้าเทียบคราวนี้กับที่ผ่านมาเนี่ยคราวนี้คำถามเยอะนะ
ค่ะ
ในช่วงการหาเสียงนะว่าเงินจะมาจากที่ไหนแล้วก็
ค่ะ อ่า
เราจะสามารถทำได้อย่างที่คุณคุยกันหรือเปล่าเพราะว่ามันเห็นชัดอะเพราะว่าตอนนี้มันเราอยู่ในระบบที่ข้อมูลต่างๆก็เป็นเป็นเป็นที่รู้กันอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอเข้ามาอยู่ในอำนาจจริงๆเนี่ยนักการเมืองที่เคยสัญญาอะไรไว้เนี่ยก็คงจะต้องคิดหนัก
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะว่าจะทำอย่างไรต่อซึ่งอันหนึ่งก็คือการการลื้อใหม่
อืม
ในเรื่องของการใช้เงินมีการทำไป
ค่ะค่ะ งบประมาณเป็นศูนย์
ให้ให้ความสำคัญใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะทำให้มันมีมันมีเงินออกไปช่วยเหลือสิ่งที่เขาสัญญาไว้บ้าง
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าโดยการตัดทอน โดยการตัดทอนจากจากที่อื่นมาใช้ ซึ่งซึ่งซึ่งมีก็อย่างอย่างพรรคก้าวไกลก็พูดถึงเรื่องของ zero budgeting ใช่ไหมที่เราคุยกันคราวที่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็คือการพยายามลดทอนสิ่งที่สิ่งที่ไม่จำเป็นออก
งบประมาณเป็นศูนย์
บางพรรคก็พูดถึงการขึ้นภาษีใหม่ใช่ไหมเพื่อระดมรายได้อะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมก็คือการพยายามปรับตัวกับข้อเท็จจริงในเรื่องของฐานะการคลังของประเทศ ภายใต้บริบทของการพยายามที่จะใช้จ่ายตามเป้าหมายทางการเมืองที่มี ทุกอย่างมันไม่มีของฟรีครับคือได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะก็เลยทำให้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต้องมีการการจัดลำดับความสำคัญใหม่แล้วก็หาเงินเพิ่มเติมอย่างซึ่งผมก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะตามมากับรัฐบาลชุดใหม่นะที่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 จะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ทางหัวใจเศรษฐีขอประเด็นแถมจากคอลัมน์ของดรบัณฑิตเศรษฐศาสตร์บัณฑิตนะคะเรื่องนักการเมืองกับนโยบายเศรษฐกิจทีนี้สำหรับตัวเลขของเงินเฟ้อที่ออกมาแบบต่ำสุดที่ที่สุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด เดือนนะคะ ศูนย์จุดห้าสาม เนี่ยมันจะมีผลอะไรกับเศรษฐกิจบ้านเราในครึ่งปีหลังคะคือถึงแม้ว่าเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันมันลดลงแต่ว่ามันมันเป็นตัวบ่งบอกอะไรไหมคะว่าเออเศรษฐกิจ จี ดี พี จะขึ้นหรือว่ามีอะไรที่จะดีขึ้นบ้างไหมคะสำหรับครึ่งปีหลังในมุมมองของดรบัณฑิตนะคะ
ผมผมคิดว่ามันสะท้อนสองอย่างว่าหนึ่งไอ้ปัจจัยทางด้านต้นทุนที่เราเคยต้องพึ่งพามากๆแล้วมาทำให้เงินเฟ้อเราสูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เช่นราคาพลังงานนะค่าไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอสิ่งเหล่านี้มันเริ่มมันเริ่มผ่อนคลายลงเนี่ยไอ้ตัวเงินเฟ้อบ้านเราก็ลงเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายเลย
ค่ะ
แต่ที่มันที่มันจะทำให้แต่ที่อัตราเงินเฟ้อลงไปมากเนี่ยอาจจะเพราะว่ากำลังซื้อในประเทศเราเนี่ยยังไม่เข้มแข็ง ทำให้คนยังไม่ยังไม่ใช้จ่ายเต็มที่ยกเว้นพวกที่เกี่ยวย่องเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะ
อืม
มันก็เลยทำทำให้ตรงนั้นอาจจะยังมีแรงแรงกระตุ้นแรงกระตุ้นอยู่แต่ว่าในส่วนปกติเนี่ยมันสะท้อนเลยว่า
ค่ะ อืม
ความไอการใช้จ่ายในบ้านเรายังมีความอ่อนอ่อนแออยู่ งั้นถ้าจะมองในแง่ดีก็คือว่าเงินเฟ้อที่ต่ำเนี่ยมันจะช่วยพยุงในเรื่องของไอ้ค่าครองชีพใช่ไหมทำให้คนสามารถที่จะที่จะใกล้ๆกับว่าไม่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 ถูกกระทบมากเหมือนกับกรณีอย่างในกรณีของตัวตุรกี
อืม ค่ะ มีอำนาจซื้อ ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือว่ามันคงจะช่วยในเรื่องของความสามารถในการแข่งขัน ถ้าเผื่อต้นทุนในบ้านเราเงินเฟ้อต่ำเนี่ยก็แสดงว่าต้นทุนการผลิตเราไม่ไม่ได้เพิ่มสูงมาก อาจจะช่วยเราในแง่ความสามารถในการแข่งขันแต่ระยะหนึ่งมันก็สะท้อนว่ากำลังซื้อภายในประเทศการใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยมันมันยังไม่ยังไม่เข้มแข็งพอ
อืม
มันก็เลยกลับมาปัญหาเรื่องหนี้ของภาคครัวเรือนกลับมาเรื่องการลงทุนของของภาคเอกชน
อืม
แล้วก็กลับมาเรื่องการจัดความสำคัญในการลงทุนของภาครัฐ งั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นประเด็นที่ตามมาว่าเราจะฟื้นเศรษฐกิจอย่างเข้มแข็งและยั่งยั่งยืนยังไง ภายใต้สถานการณ์กลางที่ดูแล้วเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นโจทย์ปกตินะแต่ว่ามันมีความอะไรล่ะมันมีความชัดเจนมากขึ้นกับสถานการณ์ในปัจจุบันมันก็เลยทำให้
ค่ะ ค่ะ
ที่รัฐบาลใหม่จะต้องเข้ามาเนี่ย จะต้องจัดความสำคัญเรื่องการใช้จ่ายใหม่ครับ
ค่ะก็นะก็อย่างว่านะคะตัวเลขเศรษฐกิจนี่มันมันเอาไปใช้ดูได้หลายมุมมองนะเงินเฟ้อหลายคนบอกว่าเออเงินเฟ้อต่ำก็ของไม่แพงนี่อำนาจซื้อก็เพิ่มขึ้นสิแต่ว่าอย่างที่ดรบัณฑิตบอกไว้เรื่องของหนี้ครัวเรือนเนี่ยหรือว่าเรื่องของการระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินทำให้มันอาจจะแบบเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่มันทำให้เงินเฟ้อไม่ขึ้นนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะดรบัณฑิต
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะเดี๋ยวก็วันจันทร์หน้านะคะก็มาพูดคุยกับผู้ฟังของหัวใจเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ